สอนเดินแบบโดยอุปริยะและครูชาไทยณพลแฝพิมาย เป็นการเดินแบบครั้งแรกของป้าแต๋นนะครับ สวยไหมป้าแต๋นสวยไหม ป้าแต๋นฟาดเลยสับสับสับเลย นะครับครูชาไทยเป็นคนไปสอนถึงบ้านกกอกเลยนะครับ ครับและจะขาดไปไม่ได้นะครับแฟนคลับมารอตั้งแต่ตี 3แล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับซุปตาจากบ้านกกอกลุงพลครับ ขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อยครับขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อย การเดินแบบครั้งแรกนะครับ ลุงพลรู้งานนะครับรู้คิวเวทีนะครับอย่าดึงลุงพลลงไปนะครับ ให้ลุงพลได้เดินบ้างนะ แฟนคลับขอให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับให้ทุกคนได้เห็นทั่วๆนะครับลุงพลขอเดินรันเวย์เดินตรงได้เลยครับครูชาไทยเชิญเลยครับ แฟนคลับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับขอนะครับขอเปิดทางก่อนนะครับขอทำงานก่อนครับขอทำงานก่อนเปิดช่องทางหน่อยครับอย่าเบียดนะครับอย่าเบียด ไม่งั้นเดินไม่ได้ครับลุงพลอุตส่าห์ซ้อมมานะครับต้องหลบหน่อยนะครับหลบหน่อย เปิดช่องหน่อยนะครับเปิดช่อง ไม่งั้นเดินไม่ได้เลยนะครับวันนี้ตะวันนาแตกจริงๆครับวันตะวันนา ผู้ชมนะครับผู้ชมขอความกรุณานะครับให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับ ผู้ชมขอความกรุณาหน่อยครับขอความกรุณาหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับกั้นไม่อยู่จริงๆครับ คนรักลุงพลกันเยอะนะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณานะครับ โอเคนะครับ เอาละครับและนี่คือแฟชั่นโชว์การกุศลเซเลบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจัดมาในปีนี้นะครับขอเสียงปรบมือหน่อย มีคนบอกว่าให้ลุงพลถอดแว่นโชว์หน้าหล่อๆหน่อยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะให้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ ยืนถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป4ท่านก่อนขอเป็นเซต4ก่อนนะครับ เซต4ก่อนนะครับ สื่อมวลชนนะครับเซต4